สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูสุมนทาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ยังอยู่ในการสอนออนไลน์อยู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันเดี๋ยวนักเรียนคอยติดตามนะคะ เรื่องที่เรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนเรายังเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ โดยเน้นในเรื่องของหรมหรือวิธีการ การหาตัวหารร่วมมากนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันถึง การหาตัวหารร่วมมากโดยวิธีหาร เดี๋ยวเราติดตามกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนเปิดหนังสือหน้า 38 เตรียมไว้นะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนั้น เกี่ยวกับเรื่องการหาตัวหารร่วมมากโดยวิธีหาร จากภาพที่แล้วเราได้เรียน การหาตัวหรมโดยวิธีหาผลคูณ โดยวิธีแยกตัวประกอบไปแล้วนะคะ วันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งถือว่าเป็นวิธีสุดท้าย แต่ฉันคิดว่าวิธีนี้ค่อนข้างง่ายค่ะนักเรียนค่ะมาดูนะคะ คำสั่งบอกว่าให้หาตัวหารร่วมมากของ 24 32 และ 72 ขั้นตอนที่1นะคะ เรานำ 24 32 และ 72 มาตั้งเรียงกันแบบนี้นะคะ แล้วหาตัวมาหาร ตัวที่จะมาหารนั้นเราจะต้องคิดว่าหาร3ตัวนี้ได้ลงตัวค่ะ ขณะนี้ได้เลือก จำนวนนับ2มานะคะ2หาร24ผลลัพธ์จะได้12 2หาร12ผลลัพธ์จะได้16 2หาร72ผลลัพธ์จะได้36ยังไม่จบนะคะนักเรียนต่อไปค่ะหาตัวมาหารอันที่เหลือนี้ต่อไปแต่ต้องลงตัวนะคะ เราจึงเลือก4มา4หาร12ได้3 4หาร16ได้4และ4หาร36ได้9นักเรียนเรามาดูบรรทัดสุดท้ายนะคะ เหลือ3เหลือ4เหลือ9เนี่ย การหารต้องสิ้นสุดแล้วล่ะค่ะ เพราะไม่มีจำนวนนับใดๆเลยที่จะหาร3 4และ9ได้ลงตัว คือเวลาหารได้ต้องหารได้ลงตัวทั้ง3ตัวนะคะถ้าไม่ลงตัวถือว่าจบค่ะจะมี1เท่านั้นที่จะหารได้ เราจะเขียนสรุปการหารตัวหารร่วมมากโดยวิธีหารดังนี้นะคะสรุปจากอันนี้นะคะ บรรทัดแรกเราเอา2มาหาร บรรทัดที่2เอา4มาหารหมดแล้วค่ะหารไม่ได้แล้ว ตัวหารร่วมมากของ24ของ32และ72จึงมี2ตัวนี้เท่านั้นถูกไหมคะเพราะหารได้ลงตัวคือ2กับ4นำ2กับ4มาคูณกันนั่นหมายความว่าคำตอบคือ8 8เท่านั้นที่จะมาหาร24 32และ72ได้ลงตัว ตัวนี้จึงเป็นตัวหารร่วมมากค่ะ สรุปนะคะนักเรียนการหาตัวหารร่วมมากโดยวิธีหารก็คือนำผลคูณของตัวหารร่วมทุกตัวที่หารจำนวนนับได้ลงตัวมาคูณกันนะคะและตัวนั้นก็คือตัวหารร่วมมากค่ะ วันนี้นะคะครูมี งานมาฝากนักเรียนทำลงสมุดนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าครับหน้าเราพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ